นางก็มีรถกระบะ4ประตูพันแกร่งพร้อมลุยทุกการเดินทางช่วงล่างแน่นมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็เป็นตัว Ford All New Ranger Double Cab Highlander 2.2 XLT ปี 2019 ค่างวดผ่อนเป็นแค่ 9,500 เท่านั้นนะคะ ผ่อนถูกมาก ๆ เลยและที่สำคัญออกง่ายอนุมัติไวออกรถทุกอาชีพนะคะ ต้องที่เอกออโต้คาร์เท่านั้นค่ะ เอกลักษณ์โดดเด่นที่ลงตัวนะคะ มาพร้อมกับสีบรอนซ์เทารอบคันเลยนะคะ กระจังหน้าของเขาก็เป็นโลโก้ Ford เป็น signature ของแบรนด์นี้เลยนะคะ ไฟส่องสว่างคู่หน้าค่ะ มาเป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์นะคะ และยังมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ ที่เพิ่มแสงสว่างในยามกลางวันให้อีกด้วย ถัดมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวไฟสปอตไลท์คู่หน้าค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะคันนี้ก็เป็นแม็กใหม่นะคะ ขอบขนาด 18 นิ้ว ตัวยางสามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานมากๆ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันต่อในส่วนของด้านท้ายตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะ ด้านท้ายของเขาเนี่ยนะคะก็แบบมาเป็นทรงสปอร์ตเท่ไม่ซ้ำใครนะคะ ด้วยชุดแต่งกันชนท้ายนะคะ มือจับด้านท้ายสวยครบจบในคันเดียวเลย และยังมาพร้อมกับชุดแต่ง roll bar นะคะ ที่เสริมความเท่มาให้กับฟอร์ดคันนี้นะคะ ชุดแต่งสติกเกอร์ roll bar นะคะ สวยครบเลย เดี๋ยวพาทุกคนไปดูภายในตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะ ภายในของเขานะคะโอ้โหออกแบบมาได้ดีมากๆเลยนะคะ เรียบหรูดูดีเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำออกแบบโอบกระชับรับสรีระนั่งได้สะดวกสบายเดินทางไกลไม่เมื่อยแน่นอน เพราะว่ารองรับน้ำหนักได้ดีอีกด้วยนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ค่ะ สามารถปรับโหมดเพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่ตัวพวงมาลัยเลย คันนี้นะคะก็เป็นรถยนต์เกียร์ manual หรือว่าเกียร์กระปุกที่เราเรียกกันนั่นเองนะคะ เครื่องยนต์ 2,200 ซีซีค่ะ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลพร้อมไปกับคุณลูกค้าในทุกๆ